สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายสำหรับทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้เรามาดู random กันนะคะ จะเป็นพลังงานของใครเอ่ย เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลเปิดเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับท่านใดเลย อาจจะตรงกับท่านใด รับแต่พลังงานบวกนะคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะ เก๋ขออนุญาต ดูตัวตนของ ไพ่วันนี้นะคะ หรือของคุณใคร ขอ3ใบนะคะ คือ6ดาบ 6ดาบสำหรับนี้จะเป็นม้านะคะ เป็นคนที่เสียสละรักครอบครัว เป็น The Empress เลยนะคะ ไพ่ตัวตน 5 ดาบ 6 ดาบ 5 ดาบ แล้วก็ The Empress ออกมา พลังงานวันนี้คือ คุณเป็นคนเสียสละ กับครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ คุณแสวงหา คุณสามารถ6ดาบ ตัวตนของคุณคือ ความพยายาม การอดทนรอคอยอยู่ในปัญหาให้ผ่านพ้นไปนะคะ ช่วงเวลาที่ยุ่งยาก มีปัญหาอุปสรรค ไม่ว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรคุณสามารถแก้ไขได้นะคะ และการ เลี่ยงปัญหาไม่อยากจะ เผชิญปัญหาอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณฉลาดเก่ง ให้ปัญหา หลีกเลี่ยงจากปัญหาหรือสถานการณ์ที่เจอ ในทุกอย่างนะคะ คลี่คลาย ตามกาลเวลานะคะ ต่อสู้เพื่อครอบครัว คุณเป็นคนที่เสียสละรักครอบครัวรักคนรอบข้างนะคะ มีคนคอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนกตัญญูนั่นแหละค่ะ 5 ดาบออกมา บางทีบางครั้งคุณก็ยังขัดแย้งกับตัวเองนะคะ แบกรับปัญหา ขยายด้วย5ดาบนะคะ คือว่า5ดาบจะเป็นม้าเนาะคะเนาะ แล้วก็6ดาบนั่นแหละค่ะ คือแล้วก็ขยายด้วย The Empress The Empress เป็น เทพแห่งความรักการมีความสุขในชีวิตครอบครัวนะคะ การแต่งงานก็ได้นะคะ The Empress ขึ้นมามีความเป็นแม่เป็นพ่อที่สูงมากนะคะพร้อมดูแลอย่างดีนะคะ และมีความอุดมสมบูรณ์ คนที่เข้ามาหาเธอก็จะยอมเธอทั้งกายและใจนะคะนิสัยสัญลักษณ์ทั่วไปที่ได้ไพ่ใบนี้นะเป็นผู้หญิงที่มีบุญเกิดมาสุขสบาย ฐานะ ความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ สวยและจิตใจดีด้วยนะคะและหล่อก็จิตใจดีด้วยนะคะมีเมตตากรุณาแก่ผู้คนรอบข้างผู้อื่นเสมอนะคะมีสติปัญญา ดีฉลาดมีการศึกษาดีมีโอกาส ได้เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะมีความรักดีมีความสุขมีโอกาสตั้งครรภ์ ก็ได้นะคะได้ไพ่ใบนี้นะคะ The Empress ก็สุดยอดแล้วค่ะราชินี เป็นภรรยาสามีที่ดีมีฐานะร่ำรวย มีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ สุดยอดเลยนะคะไพ่ The Empress ขึ้นมา โอเค มาดูไพ่ทาโร่อีกนะคะขยายต่อนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาล เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณนะคะ ขอบคุณมากมายจากใจจริงขอบคุณที่เมตตากันและกันนะคะ มา ดูพร้อมๆ ไพ่ออกมาดีมากนะคะโอ้โห สี่ไม้เท้าเลยนะคะ The Empress แล้วก็สี่ไม้เท้า ราชินีไม้เท้า ราชินีถ้วย Judgment คำพิพากษาออกมาแล้วนะคะทำดีได้ดีนะคะ The Hangman คุณมีความอดทนรอคอยอะไรสักอย่างได้นะคะคือ ความ รอแบบชิวๆสบายๆ อ๋อความยุติธรรมก็มานะคะคำพิพากษาความยุติธรรม อ๋อ คิงถือเหรียญ ไพ่พระก็ออกมาไพ่พนีประนอมโอ้10ถ้วย โอเคมีพลังงานบางพลังงานอยาก ตอนนี้เครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงคุณมากอยากเดินทาง ติดต่อสื่อสารคุณมานะคะสี่ไม้เท้าแล้วก็จะให้ความยุติธรรมเพราะเขาเห็นคุณเป็น The Empress อยู่แล้วนะคะ เห็นคุณเป็นราชินี ไม้เท้า คุณเก่งทุกด้านนะคะ เป็น The Empress แล้วก็ราชินีไม้เท้าคือเป็นแมวเก้าชีวิตนะคะ คุณสามารถจัดการปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นพ่อเป็นแม่ที่แบบว่า สมบูรณ์แบบนะคะ พลังงานคนที่คนคิดถึงคุณนะคะ มีคนคิดถึงคุณนะคะ บางพลังงานก็เดินหันหลังไปจากกันแล้วนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ เนี่ยเขาอดทนรอคอยที่จะกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ อยากเดินทางติดต่อสื่อสารมามากแล้วนะคะ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าบ่งบอกหน้าที่การงานคุณโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงก้าวหน้าถึงจุดที่มั่นคงได้นะคะ ในชีวิตธุรกิจของตนเองนะคะ ผู้นำด้านการเงินครอบครัวความรักราบรื่นมีความสุขนะคะ สี่ไม้เท้า มีคนอยากจะ มอบสิ่งดีๆให้คุณความยุติธรรม เพราะคุณจิตใจดีมีเมตตา คนที่จะคุณมีพลังดึงดูดคนที่ดีเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ ไพ่ เทพแห่งความเมตตาก็ออกมานะคะ ไพ่ออกมาดีครอบครัวการแต่งงานเฉลิมฉลอง ออกมาทั้ง3ใบเลยนะคะ ความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ just 6เหรียญ ว้าว วันนี้แม่ มีคนแบบว่าคิดถึงคุณมาก คิดถึงหนัก เครียดวิตกกังวล กินไม่ได้นอนไม่หลับ แบบวิตกกังวลกลัวเสียคุณไป เขารอคอยอยู่ รอคอยจังหวะที่จะเข้ามานะคะ The Hangman รอจนแบบจนจะรอไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าเขานิ่งที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือที่นิ่งกันไปเงียบกันไปก็ได้นะคะ แต่คุณแบบว่าอยู่ในพื้นที่ของตนเอง คุณไม่ได้ไปซีเรียสกับเรื่องความรักแล้วนะคะ คือ ยังไงก็ได้นะคะ เขาเห็นคุณเป็นครอบครัว คุณก็ได้นะคะ อาจจะอยู่กับครอบครัวแบบมีความสุขแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณรักครอบครัว จิตใจดีมากนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ ไพ่ยุติธรรมชอบช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ ที่คุณคอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือ กตัญญูต่อครอบครัวอย่างนี้นะคะ สิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ ราชินีถ้วยอยู่ยังไงก็มีเสน่ห์มี เป็นคนดีมีเมตตาอยู่แล้วนะคะ จิตใจ โอบอ้อมอารีอ่อนไหวง่ายผู้หญิงผู้ชายที่เป็นแม่ศรีเรือนนะคะ รักครอบครัวให้ความอบอุ่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ เป็นแม่เป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็เดมเพสขึ้นมาไพ่ตัวตนของคุณวันนี้แสดงว่าคนที่เข้ามาเพื่อจิตใจดีมากนะคะ แล้วก็เทพแห่งความเมตตาด้วยนะคะ ราศีแห่งความมั่นคงหนักแน่นสงบสุข ประเพณีดีงามนะคะ คุณปกป้องคุ้มครองดวงชะตาให้ปลอดภัยจากอันตรายนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาหรือความทุกข์ทั้งปวงนะคะ ข้อตกลงแนวคิดความเชื่อมที่ ระหว่างรวม คุณสามารถแบบว่า คุณเข้าใจนะคะ แล้วก็ ต่อเติมด้วยขยายด้วย Judgment ออกมา การตัดสินใจนะคะทำดีต้องได้ดีอยู่แล้วนะคะ บอกถึงสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไพ่สิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะ หรือบางพลังงานรอคอยอยู่นะคะ รอคอยแบบจะเข้าหาคุณอยู่นะคะ การเริ่มต้นใหม่การตัดสินใจเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ทำให้มีการพัฒนาใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วครอบครัว ขยายด้วย10ถ้วย ว้าวไพ่ออกมาดีมากเลยค่ะวันนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณใต้สำรับคุณ10ดาบ คืออดีตเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ ถ้าคุณสามารถจัดการปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ คือ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คือว่าอยาก หรือพลังงานอาจจะสลับกันนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคนรอคอยจังหวะเข้ามาหาคุณ มาง้อขอคืนดี จะมีพลังงานบางพลังงานนะคะ ไพ่รอคอย การเข้าหาคุณปรับเปลี่ยนไปทิศทางที่ดี ถ้าสมมุติความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะ คนที่คุณแบบว่าเงียบกันไป หรือ ได้เดินหันหลังกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คือแบบว่าคนล่าสุดนะคะ หรือบางพลังงานวันนี้นะอาจอยากจะมีคนรอคอยเข้าหาคุณหรือคนโสด จะมีคนเข้าหาคุณนะคะ เขาไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ เพราะว่าคุณดูดีมาก The Empress คุณมีเพียบพร้อมเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เขาจินตนาการสูงนะคะ อยากถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกับคุณนะคะ ไพ่ออกมาดีนะคะ ไพ่มีแต่ความยุติธรรม มีเมตตาจิตใจดี มีเมตตา แสดงว่าคนที่ผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้คือเป็นคนที่ จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนผู้อื่น กตัญญูต่อครอบครัวนะคะ ตัวตนของคุณ6เสียสละ และเป็น The Empress ด้วยนะคะ ไพ่ออกมาดีค่ะเจไม่รู้จะอธิบายยังไง คือความยุติธรรม พิพากษาออกมาแล้วนะคะ คุณทำดี ที่คุณได้ลงแรงลงมือทำไปนะคะ ถ้าจะเห็นผลช้า แต่ช่วงนี้เราจะ เพราะว่าพื้นฐานของคุณ พื้นฐานดวงชะตาของคุณ มีพื้นฐานจิตใจดีมีเมตตา คุณมีพื้นฐานมีสมบัติอยู่แล้วนะคะ แล้วนั่นสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณจะมีครอบครัวที่เข้าใจคุณอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วอยากมีคน บางพลังงานอยากมี บางคนอยากกลับมา ขอโอกาส ให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ เพราะคุณเป็นราชินีราชา คุณให้ความยุติธรรมกับตนเองนะคะ เห็นคุณค่าตนเองอยู่กับตนเอง บางพลังงานก็อยู่ได้ด้วยตนเองแบบมีความสุขแล้วนะคะ แต่บางพลังงานอยากกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ ออกมาให้เห็นเลย เขาเห็นคุณเป็นครอบครัวแล้วนะคะ และ10ดาบ 10ดาบเขาวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับช่วงนี้นะคะ การสูญเสียกลัวสูญเสียคุณไป อาจจะเขาไปโดนถูก หักหลังก็ได้นะคะ หรือไม่สบายก็ได้นะคะ คนที่แบบเงียบๆกันไป ห่างหายกันไป ขาดการติดต่อนะคะ พลังงานของคุณดีมากนะคะ คือคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าจิตใจคุณดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ ขอโทษนะคะที่พูดย้ำๆเป็น The Empress ขึ้นมาแล้วก็6เหรียญแล้วก็4ไม้เท้า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ถ้าอดีตที่ผ่านมาคุณรุ่มรุ่มดอนดอน คือ คุณได้ผ่านบททดสอบเหล่านั้นมาแล้วนะคะ คือนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณจะครอบครัวจะเข้าใจกันดี ลูกเต้าก็จะ มีความสุขเข้าใจคุณว่าคุณทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ หรือคนที่ เงียบๆกันไปเขารอจังหวะเข้ามาหาคุณอยู่ เพราะว่าเขาไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ เขากลัวเสียคุณไปนะคะ บางพลังงานนะคะ อยากกลับมาง้อขอคืนดี อดทนรอคอยนะคะ เขาตื่นรู้แล้วนะคะ แล้วก็ The Hangman The Hangman ขยายด้วย เนี่ย The Hangman ขยายด้วย2ได้ The Hangman ขยายด้วย5เหรียญนะคะ เขาได้ตื่นรู้นะคะ ความเจ็บที่เข้าใจได้เขาอดทนได้นะคะความทรมานที่ได้เห็นมุมมองใหม่ๆนะคะได้เรียนรู้ได้เติบโต เขาอยู่ตกอยู่ในสภาพที่ยากลำบากและหาหนทางแก้ไขไม่ได้นะคะ จึงอยู่ใน สถานการณ์การรอคอยและอดทนเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ แต่เขาได้ตื่นรู้แล้วนะคะได้ตระหนักรู้เข้าใจในชีวิตมากขึ้นแล้วนะคะคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณสามารถอดทนรอคอยเคลียร์ปัญหาพลังงานที่แบบว่า อดีตที่ผ่านมานะคะคุณเก่งคุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้แล้วนะคะ คือว่าไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องเครียดมากนะคะคือว่ามีเวลาก็พักผ่อนดูแลตัวเอง แต่พลังงานนี้คือว่ามีบางพลังงานอยากเดินทางมาหาคุณนะคะเขาคิดถึงคุณไม่ได้เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ที่เงียบๆกันไปนะคะเขาไม่สามารถลืมคุณได้เขาไม่สามารถ สูญเสียคุณได้หรอกค่ะพลังงานวันนี้นะคะถึงเงียบไปเขาก็รอคอยจังหวะเข้ามาหาคุณเขาเลือกคุณแล้วนะคะคุณเป็น The Empress คุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คน คุณเท่านั้นที่จริงใจกับเขาดีกับเขา เขามองคนออกนะคะ เขาอาจจะอยู่ในบัลลังก์แบบว่าเป็นผู้นำเขาก็จิตใจดีนะคะมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ จักรวาลเหวี่ยงคุณกับเขาให้หมุนเวียนกลับมาหากัน เพราะหลายๆครั้งบางพลังงานก็เลิกกันไปกี่ครั้งกี่หนก็กลับมาหากันอยู่ดีนะคะช่วงนี้เขาแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับยังไงเขาก็ต้องกลับมานะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะวันนี้นะคะคุณเป็น The Empress อยู่ในใจเขานะคะเขาเลือกคุณแล้วนะคะคุณได้เป็นราชินี เขาจินตนาการอดทนรอคอยอาจจะเขาจะ ทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณอยู่นะคะช่วงนี้นะคะอดทนรอคอยที่เงียบๆห่างหายกันไปเขาอยาก รู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขาแต่คุณก็นิ่งๆเหลือเกินคุณไม่ติดต่อสื่อสารอะไรทั้งนั้น คุณรอคอยในพื้นที่ของตนเองก็ได้นะคะ แต่เขาไม่สามารถ ลบความรู้สึกดีๆกับคุณได้นะเพราะคุณเป็นคนดี คุณได้หัวใจเขาไปทั้งหมดแล้วล่ะค่ะพลังงานวันนี้นะคะเขาจินตนาการอยาก สี่ไม้เท้า อยากทำอะไรสักอย่างเพื่อตอบแทนคุณให้ความเที่ยงตรงกับคุณคุณรักเขาเขารักคุณอดีตที่ผ่านมาเขาสำนึกผิดนะคะถ้าสมมติว่า มีพลังงานบอกว่า เขาสำนึกผิดในความดีของคุณจากเขาที่ปล่อยให้คุณเงียบเหงาจากเขาที่ปล่อยให้คุณแบบว่าว้าเหวแบบรอคอยเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ แล้วครั้งหลักเขาจะกลับมาให้ความยุติธรรม ทำอะไรสักอย่างให้คุณแบบว่ามั่นใจในตัวเขา มั่นคงในตัวเขา เขาไม่สามารถปล่อยคุณหลุดมือได้นะคะ พลังงานวันนี้นะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ